สวัสดีครับวันนี้รายการ Zakunggamer แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่ผมเข้าเซิร์ฟที่จะ cast ไว้ cast ไว้แล้วนะเฮ้ยไม่เซิร์ฟ fail นะ แม่งเลยนะ ก็ fail ซะงั้นนะ ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรของมันนะมัน fail อะ ผมก็เลย โมโหอะ ไม่ได้โมโหอะผมแถลงผมจะมา แถลงการเงียบ channel ชั่วคราวสักครู่นะ ผมเล่น Block Launcher Pro นะโอเคครับ มาครับก็มีครับแต่ไม่เล่นนะเล่น Block Launcher Pro นะ นะโอเคก็จะมาแถลงการเงียบ channel ชั่วคราวโอเคปะ โอเคไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมปะ โอเคครับ และสิ่งที่ตูทำมานะก็คือซีรีส์นี้ว่าจะ เป็น hardcore ครับ hardcore เอา ไอไอฟวยนะ นะว่าจะเป็น hardcore ซีรีส์นี้ แต่แม่งก็เชี่ยมากครับแม่งอด แม่งไม่ได้อะ ไม่ได้เล่นอะนะก็คือ อะไรอะ ก็คือ สำหรับไอ้ Pet and Zombie นี่ก็ ขอยกเลิกไปก่อนนะ ซี โฟร์ อะไรอะอย่างงอะ ผมเล่น mod ซี โฟร์ ครับ เหลือแค่ เศษผงแห่งความ สิ่งที่เราเคยทำมานะ ไหนมาดิไม่กลัวแล้วเหมืองเนี่ย นะก็จริงอัดคลิปไปแล้วแหละแต่แม่ง fail ครับ ไม่ได้อะมัน fail ไม่รู้เป็นอะไรของมันอะ ขุด iron แม่งเลยอะ ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดแล้ว มา มามาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ซี โฟร์ เคลียร์ทางเลยมาเลย C ซี โฟร์ เคลียร์ทางอะ คือมันจะไม่ทำร้ายเรานะ ซี โฟร์ เนี่ยอ่ะมันจะไม่ต้อง กระทบอะไรต่อเรานะ แต่มันจะช่วยในการระเบิดได้ดีอย่างยิ่งอะ มาดิ มามากูก็ระเบิดได้นะ กูก็ระเบิดได้กูก็ระเบิดได้นะ ก็ สรุปคือผมจะมาเงียบ channel ชั่วคราว นะก็ ก็ต้องขอปิดการแถลงการเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนยูนะตอนนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวครับยังไม่จบครับ จะมีการนำใจสักแป๊บนะ สักแฟบทุยนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะ continue นะ โอเค จะมีการทำใจสักแป๊บนะ คือลบเซิร์ฟแม่งแล้ว ไม่มีการทำใจครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอจบการแถลงการเพียงเท่านี้ อุ้ย เพียงเท่านี้นะ โอเค แถลงการเงียบ channel ชั่วคราวครับสำหรับรายการ Zakunggamer นะครับ แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะมีคลิปการรีวิว Gangstar Vegas ครับ เราก็อาจจะต้อง เตรียมใจหน่อยนะ ผมก็ต้องไปเตรียมในการ cast เกมนะครับ ในการโปรแกรม cast ในการอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆอาจจะมี นะ อาจจะมีเลยครับ พูดอย่างนี้นะ อาจจะมีนะ การ cast เกมนะครับ เกิดขึ้น ในการรีวิว Gangstar Vegas นะครับ ตรงนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จบจริงๆแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ ก็น่าจะนานอยู่นะครับ ในการเงียบ channel ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า อาจจะนาน หรือไม่ก็แป๊บเดียวนะ ก็แถลงการนะ เงียบเงียบ channel อะ แป๊บเดียวครับ ก็ที่ผ่านมาก็เงียบไปอยู่เหมือนกันนะวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี